ไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง เป็นความเชื่อหรือความศรัทธาเฉพาะบุคคล ซึ่งใครบางคนอาจจะมองว่า เป็นเรื่องงมงายไร้สาระ แต่ถ้าเรามองในด้านศิลปะวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และของสะสม สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไป และวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตกาล ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และสมควรเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง เพราะสามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพและรายได้เพิ่มเติม เช่น หากพบเจอไม้มงคล ที่มีลักษณะถูกต้องตามตำราโบราณ คนที่รู้สามารถเก็บและนำไปขายให้กับผู้ที่สนใจ หรือนักสะสมได้ ซึ่งทางเราหวังว่าข้อมูลที่จัดทำขึ้น และได้นำเสนอออกไป จะเป็นประโยชน์ต่อท่านได้ ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มหานรกขุมที่หนึ่ง ชื่อ สัญชีวมหานรก สัญชีวมหานรก หมายถึงมหานรกที่ไม่มีวันตาย นรกขุมนี้เป็นนรกขุมแรกที่อยู่ภายใต้เขาตรีกูฏ มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดามหานรกทั้งหมด สัตว์นรกในขุมนี้ แม้จะถูกลงโทษจนตาย ก็จะฟื้นมีชีวิตรับโทษใหม่อีก เป็นอยู่ดังนี้โดยตลอด ผู้ลงโทษคือนายนิรยาบาล มีมือถืออาวุธมีแสง ไล่ฆ่าฟันสัตว์นรกทั้งหลายให้ตาย ตายแล้วก็กลับเป็นขึ้นใหม่ดังนี้ ผู้ที่จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกขุมที่หนึ่งนี้ ส่วนใหญ่ได้แก่ พวกที่ชอบทำกรรมปาณาติบาตเป็นส่วนมาก เช่น ชอบบี้มดตบยุงเป็นประจำ หรือฆ่ามนุษย์ด้วยกัน รวมทั้งฆ่าตัวตายด้วยเป็นส่วนมาก ผู้ที่เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์มีอำนาจมาก ใช้อำนาจนั้นเบียดเบียนบุคคลที่ต่ำกว่าตนโดยไม่เป็นธรรม หรือพวกมหาโจรที่ปล้นทำลายบ้านเมืองตลอดจนถึงฆ่าคนเอาทรัพย์ ตลอดจนถึงฆ่าคนเอาทรัพย์ ชีวิตในสัญชีวมหานรก นรกขุมนี้เป็นนรกที่เมื่อใครตกลงไปแล้ว จะได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัส เช่น ถูกนายนิรยาบาลจับมัดแล้วบังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็กแดง ที่ร้อนไปด้วยไฟนรก ถูกฟันด้วยดาบนรกอันคมกล้าจนร่างกายขาดเป็นท่อนๆถูกถากถูกเฉือนเนื้อจนหมดร่างกายเหลือแต่เพียงกระดูกเมื่อสิ้นใจตายจะมีลมกำพัดมาต้องกายให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกแล้วก็รับทุกข์ทรมานจากนายนิรยาบาลเหมือนเดิม มหานรกขุมที่สอง การสุตตะมหานรก การสุตตะมหานรกหมายถึงมหานรกด้ายดำ นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สองอยู่ถัดลงมาจากขุมสัญชีวมหานรก มีขนาดใหญ่กว่าสัญชีวมหานรก สัตว์นรกในขุมนี้จะถูกตีหรือขึงด้วยเส้นเชือกสีดำ สัตว์นรกที่เกิดอยู่ในมหานรกขุมที่สองนี้มาจากพวกที่ชอบลักขโมยลักทรัพย์ ฉ้อโกงเป็นส่วนมาก ชีวิตในกาลสุตตะมหานรก สัตว์ในกาลสุตตะมหานรกนี้จะถูกนายนิรยาบาลจับมัดให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงไปด้วยไฟนรกแล้วเอาด้ายดำซึ่งทำด้วยเหล็กนรกใหญ่โตเท่าลำตาลมาตีบนร่างของสัตว์นรกซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมากจนทำให้เป็นรอยเส้น แล้วก็ทำการเลื่อยด้วยเลื่อยนรกอันลุกแดงด้วยแสงไฟ ค่อยๆเลื่อยไปจนกายขาดเป็นท่อนๆสัตว์นรกก็ดิ้นรนกระวนกระวาย บางทีถึงกับทะลึ่งลุกดิ้นพลาดพลาดนายนิรยาบาลก็บังคับจับมัดให้แน่นเข้าไปอีกแล้วเลื่อยตัดร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไป จนกว่าจะถึงอายุไขตายไปจากนรกขุมนี้ มหานรกขุมที่สาม สังฆาตมหานรก สังฆาตมหานรกหมายถึงมหานรกที่ถูกภูเขาเหล็กบดขยี้ร่างกาย นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สามอยู่ถัดลงมาจากกาลสุตตะมหานรก มีขนาดใหญ่กว่ากาลสุตตะมหานรก มีภูเขาเหล็กสูงใหญ่ ลุกโพลงไปด้วยไฟ กลิ้งบดทับเหล่าสัตว์นรกให้จมลงไปในแผ่นดินเหล็ก มีประมาณแค่สะเอวแหลกจนเป็นจุนเป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบประพฤติผิดในกามเป็นส่วนมากชีวิตในสังฆาตมหานรกสัตว์ในสังฆาตมหานรกนี้มีร่างกายพิกลพิการต่างๆและมีรูปร่างแปลกพิลึกเช่นบางคนมีหัวเป็นควายมีตัวเป็นคน บางตัวมีหัวเป็นคนมีตัวเป็นควาย บางตัวมีหัวเป็นหมาหมูเป็ด ไก่แต่มีตัวเป็นคน มีความวิปริตแห่งกายพิกลสุดที่จะพรรณนาให้ถูกต้องหมดสิ้นได้ นายนิรยาบาลในมือถือสัตตาวุธเที่ยวเดินไป ร้องคำรามว่า กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง สัตว์นรกได้ยินเสียงนั้นต่างก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ด้วยอำนาจกรรมบันดาลทำให้เกิดกองไฟกองใหญ่ขวางหน้าสัตว์นรกนั้นไว้ พอจะหันหลังวิ่งหนีกองไฟนั้น หันหลังกลับมาก็เจอไฟอีกกองหนึ่ง ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีกองไฟปรากฏเกิดขึ้น เผาสัตว์นรกเหล่านั้นให้ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ไฟนรกนี้ร้อนแรงกว่าไฟในโลกมนุษย์มากมายนัก แม้จะถูกไฟเผาไหม้แล้วสัตว์นรกนั้นก็ไม่ได้ตายง่ายๆในไม่ช้าก็จะมีภูเขาเหล็กนรกสองลูกกลิ้งมาบีบขยี้ร่างกายของสัตว์นรกนั้นให้แหลกลาน เปรียบเหมือนหีบอ้อยที่บดอ้อยให้แหลกละเอียดฉะนั้น มหานรกขุมที่สี่ โรรุวะมหานรก โรรุวะมหานรกหมายถึงมหานรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องระคมครวญครางอย่างน่าเวทนา นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สี่อยู่ถัดลงมาจากสังฆาตมหานรก มีขนาดใหญ่กว่าสังฆาตมหานรกชีวิตในโรรุวะมหานรกสัตว์นรกขุมนี้ต้องรับทุกขเวทนาในดอกบัวเหล็ก โดยวิธีที่แปลกประหลาดคือต้องนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกบัวเหล็กอันโตใหญ่ ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คางปลายเท้าจมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อเท้า มือทั้งสองข้างก็กางจมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือ นอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยอาการพิลึกพิกลเช่นนั้น เปลวไฟก็ปรากฏขึ้นเผาไหม้ดอกบัวเหล็กพร้อมกับสัตว์นรกเหล่านั้น เปลวไฟแลบเข้าหูซ้ายออกหูขวา แลบเข้าหูขวาออกหูซ้ายเข้าปากตาจมูกสัตว์นรกได้แต่ร้องครวญครางเสียงสนั่นหวั่นไหวอื้ออึงจะตายก็ไม่ตาย มีกายลำบากอย่างแสนสาหัส ต้องทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนี้จนกว่าจะถึงอายุขัยตายไปจากนรกขุมนี้เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบพูดโกหกพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ มีวจีกรรมชั่วหยาบเป็นส่วนมาก มหานรกขุมที่ห้า มหาโรรุวะมหานรก มหาโรรุวะมหานรก หมายถึงมหานรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องระคมครวญครางมากมาย มหานรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่ห้าอยู่ถัดลงมาจากโรรุวะมหานรกมีขนาดใหญ่กว่าโรรุวะมหานรกสัตว์นรกในมหานรกขุมนี้ร้องดังกว่าในขุมโรรุวะเพราะถูกเปลวไฟร้อนแรงไหม้อยู่มิใช่ควันเผาไหม้อยู่ตลอด ชีวิตในมหาโรรุวะมหานรกสัตว์ทั้งหลายที่ต้องตกอยู่ในนรกขุมนี้ต้องเข้าไปยืนอยู่ในดอกบัวเหล็กนรกซึ่งมีกีบคมเป็นกรดมีหนำซ้ำยังร้อนแรงแดงฉานไปด้วยไฟนรกซึ่งลุกโพลงอยู่ในดอกบัวเป็นเนืองนิด เผาไหม้สัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่ศีรษะจรดพื้นเท้าเปลวไฟแลบเข้าทวารทั้งเก้าเผาไหม้ทั้งข้างนอกข้างใน นรกขุมนี้จึงมีชื่ออีกอย่างว่า ชาโลลุวะมหานรกนรกที่เต็มไปด้วยเสียงครวญครางเพราะเปลวไฟจะตายก็ไม่ตายถูกไฟไหม้ขนาดนี้ยังไม่พอยังถูกนายนิรยาบาลถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชนตีกระหน่ำลงบนศีรษะซ้ำเข้าไปอีกจนแตกยับถึงขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ตาย ด้วยอำนาจของกรรมทำให้มีชีวิตได้รับทุกข์ต่อไป จนกว่าจะหมดอายุขัยไปจากนรกขุมนี้เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบดื่มสุรา สูบบุหรี่หรือเสพสิ่งมึนเมา ยาเสพติดเป็นส่วนมาก มหานรกขุมที่หก ตาปนะมหานรก ตาปนะมหานรกหมายถึง มหานรกที่ทำสัตว์ให้เร่าร้อนนรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่หกอยู่ถัดลงมาจากมหาโรรุวะมหานรก มีขนาดใหญ่กว่ามหาโรรุวะมหานรก ชีวิตในตาปนะมหานรกสัตว์ทั้งหลายที่ตกไปอยู่ในนรกขุมนี้จะถูกนายนิรยาบาล ไล่ให้ขึ้นไปบนปลายหลาวเหล็กซึ่งโตเท่าลำตาลและแดงฉานไปด้วยเปลวไฟ เสียบสัตว์นรกบนปลายหลาวนั้นไฟไหม้สัตว์นรกนั้นเป็นนิจนิรันดร์เนื้อหนังของสัตว์นรกนั้นก็สุกพองไปด้วยอำนาจไฟนรกพอสุกแล้วก็จะมีสุนัขนรกรูปร่างแปลกประหลาดมีขนาดตัวเท่าช้างร้องเสียงดังกึกก้องด้วยความหิวกระหาย วิ่งเข้ามาหาสัตว์นรกนั้นกระชากลากสัตว์นรกออกมาจากเหล็กหลาวเคี้ยวกินจนเหลือแต่กระดูกแล้วต้องกลับไปมีชีวิตใหม่ เป็นอย่างนี้จนกว่าจะหมดอายุขัยของตาปนะมหานรกเป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบเล่นการพนันหรือเกี่ยวกับการพนันเป็นส่วนมาก มหานรกขุมที่เจ็ดมหาตาปนะมหานรก มหาตาปนะมหานรกหมายถึงมหานรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอย่างมากมายนรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่เจ็ดอยู่ถัดลงมาจากตาปนะมหานรกมีขนาดใหญ่กว่าตาปนะมหานรก ชีวิตในมหาตาปนะมหานรกแต่นรกขุมนี้อยู่ที่ลึกและกว้างมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟล้อมรอบภายในกำแพงกว้างขวางใหญ่โตมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆตามพื้นข้างๆภูเขานั้นมีขวากเหล็กแหลมคมปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดงซึ่งร้อนแรงไปด้วยไฟมากมาย นายนิรยาบาลทั้งหลายต่างถืออาวุธหอกดาบแหลนหลาวลุกแรงไปด้วยแสงไฟ ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกบังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟอันแดงฉาน พอนายนิรยาบาลไล่ทิ่มแทงทุบตีสัตว์นรกพากันตกใจวิ่งหนีขึ้นไปบนยอดเขานรก และแล้วในไม่ช้าก็มีลมกรดอันร้อนแรงพัดมาด้วยกำลังแห่งลมนรกไอสัตว์นรกพัดตกลงมาจากยอดเขา ตกลงมาถูกลวดหนามซึ่งมีอยู่ในเบื้องล่างเสียบร่างกายทะลุเลือดแดงฉานบางคนตกลงมาถูกบดขยี้กายข้างซ้ายทะลุข้างขวาเป็นอย่างนี้ตลอดจนหมดเวลาของอายุในนรกขุมนี้ มหานรกขุมนี้เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบเที่ยวกลางคืน มัวเมาในอบายมุขเป็นนักเลงอบายมุขเป็นส่วนมาก มหานรกขุมที่แปด อเวจีมหานรกอเวจีมหานรกหมายถึงมหานรกที่ปราศจากคลื่น คือความเบาบางแห่งความทุกข์คือความเบาบางแห่งความทุกข์ ระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีว่างเว้นเลยเป็นมหานรกขุมสุดท้ายที่มีขนาดใหญ่โตที่สุดมีโทษแห่งการกระทำหนักที่สุด และมีอายุขัยนานที่สุด ชีวิตในอเวจีมหานรกสัตว์นรกในขุมนี้จะได้รับความทุกข์แสนสาหัสเป็นนรกที่ขุมใหญ่ที่สุด ราวกับเมืองใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรจน์ภายในมีเปลวไฟร้อนระอุไหม้สัตว์นรกอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางคืนกลางวันไม่มีว่างเว้น สัตว์ที่ต้องไปอุบัติในอเวจีมหานรกนี้มีมากกว่าขุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเบียนกันอยู่ ทั้งการเสวยทุกโทษในมหานรกขุมนี้ก็แตกต่างกันไปหลายอิริยาบถ หลายท่าหลายทางเช่น ถ้าเคยยืนทำบาปอกุศลกรรมไว้ ก็จะต้องมาทนทุกข์อยู่ในอิริยาบถยืนเคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ ก็ต้องมานั่งนอนเสวยทุกข์อยู่ในอเวจีมหานรกนี้เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบทำอนันตริยกรรมเช่นฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ทำสงฆ์ให้แตกกัน หรือทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตถึงแม้จะทำเพียงครั้งเดียวไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามก็ถือเป็นกรรมที่หนักมากต้องตกอเวจีมหานรกได้รับโทษทัณฑ์ทรมานที่แสนสาหัสมีอายุยาวนานกว่านรกขุมอื่นๆโดยมีอายุขัยของสัตว์นรกขุมนี้มีประมาณหนึ่งอันตรกัป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับ ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ